สวัสดีค่ะ ชาวเกษตรกรชาวสวนเนาะค่ะ อันนี้เป็นอาชีพหนึ่งเนาะค่ะ อยู่ที่บ้านสร้างเชียงอินเนาะค่ะ เป็นอาชีพหนึ่งที่เพิ่นใช้อาชีพแต่ละมื้อ เพิ่นปลูกบักนัดเนาะค่ะ บ้านเฮาก็เอิ้นบักนัด แต่ภาษากลางเขาจะเอิ้นสับปะรดเนาะค่ะ เป็นสับปะรดพันธุ์เนาะค่ะ เพิ่นสิเอามาปลูกแซมป่ายาง อันนี้ปีนี้คาดว่าสิได้เก็บผลแล้วล่ะ ปีก่อนก็ได้เก็บผลได้หลายตันเติบอยู่ มันเป็นอาชีพเสริมของเพิ่นเนาะค่ะ ดีกว่าให้ที่ดินว่างเปล่า ปลูกมันกะบ่มีราคา เพิ่นเลยผันแปรมาปลูกบักนัดบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ สับปะรดพันธุ์นะคะ มันเป็นสับปะรดพันธุ์มาจากชลบุรีเนาะจ้ะ เพิ่นปลูกถิ่มไว้ประมาณอยู่ 4-5 ไร่นี่ล่ะจ้ะ ปลูกแซมกับต้นยางพาราเนาะค่ะ บางคนก็ปลูกมันแซมกับต้นยางพารา แต่เพิ่นนี่ปลูกสวนสับปะรดแซมป่าสวนยางเนาะค่ะ เพื่อสิได้หลายๆ ทาง เพราะว่าราคามันก็แตกต่างกัน ราคามันก็สิบ่คือกันเนาะค่ะ มันก็สิรักษากันได้ง่าย ทนแล้งทนฝนค่ะ สับปะรดพันธุ์นี้ สับปะรดนี่สิเป็นพืชชนิดหนึ่งเนาะจ้ะ แม้ว่าปริมาณผลผลิตจะน้อย แต่ราคาอาจจะยังคงแนวโน้มสูงขึ้น หากราคาต้องการผลผลิตมากขึ้น ราคาอาจจะผวนผันได้ตลอดทั้งปีเนาะค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าปริมาณผลผลิตและปัจจัยต่างๆ สับปะรดนี่ในแต่ละพันธุ์จะแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับความต้องการของสภาพตลาดเนาะค่ะ สับปะรดเป็นพืชชนิดหนึ่งที่ทนฝน ทนแล้งเนาะค่ะ ก็มาเริ่มต้นโดยการวิธีปลูกเนาะค่ะ การปลูกสับปะรดเริ่มจากการเตรียมต้นพันธุ์และดินที่ระบายน้ำดีๆ แล้วจึงนำไปปลูกในพื้นที่ที่รับแสงแดด เพราะว่าสับปะรดนี่จะทนกับแสงแดด แล้วก็ทนแล้ง ทนฝน พอปลูกลงดินแล้ว เฮาก็นำน้ำมารดให้สม่ำเสมอ ใส่ปุ๋ยตามระยะเวลาเนาะค่ะ ดูแลเรื่องโรคและแมลง สามารถปลูกในกระถางหรือในแปลงก็ได้ อันนี้สวนปลูกในสวนร่องยางเนาะจ้ะ เพราะว่าปลูกมันก็ได้ ปลูกสับปะรดก็ได้ ปลูกได้หลายๆ อย่างเนาะจ้ะ แล้วแต่เพิ่นสิปลูกเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ชาวเกษตรกรหามาปลูกเนาะค่ะ สร้างรายได้ให้แต่ละปีก็บ่น้อยเด้ค่ะ ส่วนมากเพิ่นสิขายเอาเองเนาะค่ะ เพิ่นไปเลาะขายนำหมู่บ้าน สับปะรดนี่เพิ่นสิตั้งหลักเป็นลูกละ 20 บาท หรือถ้าลูกใหญ่เพิ่นก็ลูกละ 30 หรือ 25 มันก็หลายรุ่นหลายราคาเนาะจ้ะ เพิ่นขายดี เพิ่นสร้างรายได้ต่อครอบครัวเพิ่นเป็นประมาณ 40,000 เพิ่นได้เงินปีที่แล้วนะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่นขายปลีก เพิ่นขายเองเพิ่น ถ้าเฮาสิส่งตลาดนี่ก็บ่ยากจ้ะ แต่ว่านี่เพิ่นไปขายเอง เพิ่นว่าเพิ่นได้หลายกว่ากัน หลายกว่าส่งตลาดเนาะค่ะ มาต่อเรื่องการปลูกค่ะ การเตรียมพื้นที่ เลือกพื้นที่ที่แห้งเนาะค่ะ บ่ให้มีน้ำขัง บ่ให้ที่ล้ม และระบายน้ำได้ดี กาลเวลาปลูก ห่างจาก หากปลูกเป็นแถว แถวเดียวให้ต้นห่างประมาณ 30 เซนติเมตรเนาะค่ะ และมีระยะห่างระหว่างแถว 80 เซนติเมตรเนาะค่ะ การปลูกนี่เฮาสิปลูกให้แน่น ปลูกเสร็จแล้วควรดูแลรดน้ำสม่ำเสมอเนาะค่ะ ระวังอย่าให้น้ำขัง พอมันติดแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักทุก 1 ถึง 2 เดือนเนาะค่ะ ลอกใบที่แห้งหรือเสียหายออก เพราะจะทำให้สับปะรดนี่เติบโตได้เร็วเนาะค่ะ ประมาณถึง 1 เดือนให้ใส่ปุ๋ยยูเรียเนาะค่ะ ต้นละ 1 ช้อนโต๊ะเนาะค่ะ หรือพี่น้องสิใส่หลายกว่านั้นก็ได้ แล้วแต่ความปริมาณของต้นสับปะรดสิใหญ่หรือสิน้อย เฮาต้องใส่แบบสมดุลกันนะคะ พอต้นสับปะรดได้ประมาณ 10 เดือน ให้ใส่ปุ๋ยสูตร 13 13 21 อีกครั้งเด้อค่ะ ช่วงนี้สิเป็นช่วงเร่งดอกเนาะค่ะ ช่วงเดือนกันยาถึงตุลา หลังจากให้ผลผลิตได้ประมาณ 4 เดือน ให้หักส่วนบนของผลออก และก็ใส่ใบด้านล่างเนาะค่ะ แบบด้านข้างห่อผลไว้เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นมีเคล็ดลับห่อผลสับปะรดไว้เนาะค่ะ บ่ให้เป็นหนอนเจาะแมงตอมได้เนาะค่ะ พอถึงเวลาเก็บเกี่ยวเนาะค่ะ สับปะรดนี่จะสุกเมื่อผลมีสีเหลืองทองและกลิ่นหอมค่ะ ใช้เวลาประมาณ 12 ถึง 18 เดือนในการเก็บเกี่ยวเนาะค่ะ มันจะได้ผลแก่ พอเฮาเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว 1 ถึง 2 ครั้ง บัดทีนี้เฮาตัดต้นเหลือพื้นดินประมาณ 20 ถึง 30 เซนติเมตร และตัดใบออกให้เหลือประมาณ 10 เซนติเมตรเนาะค่ะ เอาไว้เพื่อสับปะรดให้มันต่อยอดขึ้นมาอีกค่ะ เฮาก็ได้ผลอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ เฮาปลูกสับปะรดนี่บ่แม่นว่าเฮาสิปลูกทุกปี มันจะแตกแขนงมาเรื่อยๆ เนาะจ้ะ ค่ะ แนะนำให้ชาวเกษตรกรไปปลูกกันเบิ่งเด้อค่ะ เป็นสร้างรายได้ให้ครอบครัวเนาะค่ะ แต่ละปีบ่แม่นว่าสิสร้างได้น้อยๆ ได้แบบหลายเลยเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นขายเองเพิ่น ค่ะ มื้อนี้ก็ขอลากันไปก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ